เข้าหัวครับผมยิงเข้าหัวครับ
รถมาฮัลโหล
ทางไหน
ทางถนนบ้านนี้จอมักสามมักนั่นนะขับมาเอ้ยจะพานะเหรอแล้ว
จากถนนดิมาดิ
เข้าบ้านสีเนี่ยไอ้ที่มันชนกูแน่เลย
มันทิ่มนิ้ว
ไอ้เหี้ยทิ่มด้วยไป
รอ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 มันเรื่องมันต้องออกรอเนียนไว้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่รู้หรอกร้อยเปอร์เซ็นต์
กี่บาท
ไอ้นิวบอกแป๊บหนึ่ง
สองตัว
อะไรหรอ
นิวมีคนมา
บ้านที่ที่
รอรอรอนิ่งไว้นิ่งไว้มันไม่รู้ว่านิวอยู่มันไม่รู้ว่านิวอยู่
ชิบหายเลย
เดี๋ยวมันต้องออกพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องออกเพราะวงมันหนี
แล้วทำไมสภาพ
เต็มข้างบ้านกูเลย
นิ่งๆเลยพวกพี่ล็อกให้อยู่นะ
เฮ้ยมันอยู่บ้านแดง
เดี๋ยวมันต้องออกนัดเชื่อพี่ดิ มึงรอรุ่นรถมันดีกว่า เนี่ยมันอยู่มันอยู่หน้าบ้านพี่เลย
พี่มี
โอ้มันอยู่ข้างบ้านนิวเลย
ตายเลยเนี่ยพี่
เออเดี๋ยวมันต้องออกมัน
ไอ้นั้นมึงเล่นเลยเล่นแบบของมึงเลยมันจะมาเช็คบ้านนิวละโอ้มันวิ่งรวมมันวิ่งด้วยกันเลยว่ะพี่
เอาป่ะพี่น็อกได้อะเออไปเอารถไปเอารถ
มันวิ่งหน้าบ้านนิว มันวิ่งด้วยกันว่ะ นี่มันปาเน็ต มันโดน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 
เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงพี่เคาะมันอยู่
มันเช็คบ้านนิวอ่ะ
มันได้ยินเสียงนิวมันได้ยินเสียงนิว
อยู่บ้านไหน
พี่เติมอยู่
อยู่หลังบ้านนิว
โอเค
นิวไม่ได้ซ้ำนะปั๊มยานะปั๊มยานะ
มีแค่นี้นี่
แค่สองตัวแค่สองตัว
อ๋อเหรอ
เออมันได้ยินเสียงนิวได้เลยอยู่มันก็วิ่งกลับ
กูจะเก็บของมา
บ้านิวไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ขยับไม่ได้เลย
มันอยู่มันมันรู้วะ
นั่นเด็ งงเลย
แค่นี้ เฮ้ยมันล็อกให้อยู่
เพื่อนมันยิงครับ
พี่เอาเพื่อนมาให้
พี่มีนคอคอเพื่อนมันให้หน่อยเดี๋ยวนิวจะปาโมไปยัดแม่งเลยจบจบ
มันไม่พอ
ตัวไหนเนาะ
ไอ้ตรงข้ามน็อกเหลือเพื่อนมัน
พี่มีนคอคอเพื่อนมันให้หน่อยเดี๋ยวนิวจะปาโมไปยัดแม่งเลย
น็อกแล้ว
อย่าลึ่ง
ใช่เหรอ
แทงบอกว่า
เออบนหัวเราเลยบนหัวเราเลยบนหัวเราเลย
แทงมันไม่เห็นอะมันเหมือนยิงอีกฟากหนึ่งของแทงอะ
มึงเอาเหอะกู กูไม่ไปอ่ะกูแดกข้าวแป๊บหิว
ที่เขาล็อกให้ไม่ได้แล้วอะ
สามตัวนะพี่เดียวใจเย็นนะ
มันวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี เจ็บมากตัววิ่งหนีเจ็บมาก
โอเค
วิ่งลงวิ่งลง ความอยากระวังนะ
เจ็บตัวหนึ่งนะ
วิ่งหนีกูหมดเลยวะ
เจ็บอีกเจ็บอีก
ไอพี่ล็อกให้พี่กำลังวิ่งไปช่วยนะรอแป๊บ หมดปะ
หมดแล้ว
เยอะแล้ว
โอเค
อันเนี้ย
ตรงนี้เล่นได้นะใช่ป่าวตรงนี้เล่นได้วะสองแล้ววะไม่ไม่ชัวร์วะไม่น่าได้เนินเนี้ยเนิน
โอ้ยมาเดิน
โอ้ตัวเดียวไอ้เหี้ยตัวรถตู้
โอ้พี่ดิว อันนี้ล้างผมแล้ว
อะไรอะไรอะไรไม่ใช่แล้ว
ล้างผมแล้วอันนี้ล้างผมแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเข้าหัวครับผมยิงเข้าหัวครับ
เอ้ยเก็บ เร็ว
อะไรครับผมกี่ตัวครับ
ไม่ใช่แล้วผมยิงเข้าหัวครับ
ตัวไปสองเม็ดครับ
<laughs> ก็ผมยิงเข้าหัวครับจบนะ
เอ้ ยมีคนจะเทสมาเหรอ
เฮ้ยมีคนจะตีบ้านมันมันไม่รู้ตัวว่ะ
หัวแตก
หัวแตก
ด้านซ้ายออก
เฮ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งมีคนวิ่งเต็มเลย
ตัว
ในตรงนั้นตรงนั้นเต็มเลย เจ็บ น็อก ล้อขวา
ไอ้บ้านต้องออก
นัดรีบซ้ำดิเดี๋ยวเดี๋ยวมันลัด เออแล้วก็ต้องไม้น็อกน็อกอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีซ้ายอีกตัวหนึ่งพี่มิน เราเล่นได้นี่หว่าใช่เราต้องไปเล่นตรงนู้น
แล้วก็ขับรถมา
เฮ้ยบ้านยังมีคนอยู่พี่ บ้านเจ็บ
รถกระบะ
โหกูตายกูโล่งมาก
ออกนะบ้านออกแล้ว
มาออกแล้ว
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยขับไปละ
เนี่ย เพื่อนล็อก
เจ็บเจ็บตัวขวาเจ็บ ต้องปั๊มยา
Thirty seconds left. Spike planted.
โอ้ยอีเจ็ดอีสัตว์นี่แม่งขึ้นมาแล้ว โอ้โหแม่งชอบทิ้งอ่ะไอ้เจ็ดแม่งชอบทิ้งอ่ะดูคน
There. There.
What the fuck?
There. There. One enemy remaining. Thirty seconds left.
Fire, fire, fire. There. Elbow, elbow.
There. Okay, take a break, guys. I see this.
Oh, backside. Backside, right.
You should run.
Phải lộ.
Satchel out.
Get out of my way! Last, last player standing.
เอ้ย
Get Caution here. Reload.
Inside inside.
There. Spike planted. Last player standing.
เฮ้ย
Here. There. Satchel out. Caution here. Spike planted. Here comes the party. Reloading. One enemy remaining.